เท่าไหร่เราก็แบ่งกันแต่อันนี้
อืม
จัดให้ดูเฉย
เดี๋ยวยืมอาจารย์ยืมจานอาจารย์ก่อน
เอออาจารย์เล็งเป็นเส้นเลย เป็นเราเรา
ขออนุญาตใช้มือแล้วกัน
เป็นเราเราจับโยนจับโยนแล้ว
ใช้มือใช้มือน้อยลงไหมต้องถนอมไว้นะเนี่ย
เดี๋ยวจะศูนย์เดี๋ยวศูนย์ไปจากห้องนี้ เออ
ต้องลาล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์นะคะ
พี่ดาจะจัดเป็น
ถ้าถ้าต้าไม่มานะเจ๊สาวบอกว่าเห็นไม้ไหมเห็นไม้ไหม
ชุดชุดชุดเก้าจานหรือว่ายังไงดี
ใช่ก็ตามสบาย
ตรงเสาอ่ะ
จานนะใช่ไม่ก็จะได้
ใส่กล่องเลย ไม่ต้อง
ไม่เอาชามไง
เอาไว้ใบเดียว
หรือจะเอาชามเอาหมด
จาน ไม่ใส่จานใครกินนี่อ่ะ
อ่าไปสี่
สี่จานนอกนั้นใส่กล่องห้ากล่องสี่จาน
เออ
นะ อืม
ไม่มันเป็นกะทิด้วยเอากลับบ้านแล้วเดี๋ยวมันจะเสียเปล่าเนาะ
ใช่กินไปเลย
เออ